ลงแล้ว
ท้องแรกเบ่งยาก
ลงแล้วลงครั้งที่ห้า
ครับ เอาเลยครับ
แม่
กรรมการเป่า
ลงครั้งที่ห้าก็ยกลงครั้งที่หก
ออก มาแล้ว
เอาละเว้ยถ้าเขาใส่กันจริงก็จะออกยากออกเย็นออกเย็นยากเย็นเข็นใจแต่ว่าที่แน่ออกมาไปที่เรียบร้อยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีเรือดังหนึ่งเดียวของสปปลาวในน้ำหนองมาวินจากบ้านซอดเมืองปากกระดิ่งแฝงบริคำใสไล่ขยี้ไล่ขยี้กับเรือดีในน้ำในน้ำสีอาหงสีของทีมงานป่าโมดเกษางามจากตำบลไขศรีนายกหน้าตาดีนิสัยดีแล้วก็มีสะพานมิตรภาพแหล่งที่ห้าอยู่ไขศรีตอนนี้ล่องน้ำน้ำเงินฝั่งสปปลาวดูสิว่าเรือเรือดีสีอาหงจะแซงได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ดูลักษณะนี้ยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันไว้ดูว่าเสียหงเสียหงจะหนีได้ไม่เจอกับน้องมาวินมาวินเนาะเอกมาวินพี่น้องจากเมืองปากกระดิ่งสปปลาวก็เชียร์กันให้กำลังใจทั้งสองทีมไล่บนไล่บีไล่ขยี้กันมาหัวเรือยังคู่กี้ยังสูสีดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าน้องมาวินหรือว่าเสียหงจะหนีไหมหัวเรือเสมอเสมอกันอยู่โว้ย
หัวเรือยังเสมอกันอยู่ยังแรงกันขึ้นมาอยู่พลิกไปพลิกมายังหนีกันไม่ออกบอกไม่ถูกว่าน้องมาวินหรือว่าเสียหงยังแรงกันขึ้นมาอยู่แล้วเนี่ยทางยังเหลืออีกยาวไกลยังงัวเนื้อนัวเนี่ยหนีกันยังไม่ได้
เอาละเว้ยทางด้านบ้านสอดบ้านสอดบอกว่าลงน้ำแดงน้องน้ำแดงน้องหมาวินจากบ้านสอดไล่เบียดไล่จะกอดคอกอดคอกอดคอสีเอาหงอยู่ไม่อยู่กอดคออยู่ไม่อยู่ว่าแล้วว่าแล้วเริ่มเบียดมาเริ่มเบียดมาน้องมาวินไม่ยอมมาทางด้านเสียหงหนีไงเบียดไปเบียดมาเบียดไปเบียดมานิดเดียว
ร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายสีอาหงรู้ตัวเป็นรองไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ต่างคนต่างใส่อาหงจะแซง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 ไม่ทันไหลเข้าเส้นชัย วะ เรียบร้อย กรรมการตัดสินเรือร่องน้ำแดงครับ หนึ่งเดียวจากสปปลาว ในนามน้องมาวินเข้า ห้วยกอครับพี่น้อง
แม่